โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับคนหนึ่งและผมนะครับ อืม Mister Burning และวันนี้นะครับ
ครับ
แหวกแนวอีกแล้ว
อืม
อ่า
แหวกแนว เล่นเกมแนวผีอะนะ
ครับผม และตอนนี้คุณหนึ่งก็อาจจะเน็ตไม่ดีด้วยนะครับผม
ครับถ้าหลุดไปก็ไม่ต้องแปลกใจครับ
You want to play father and mother? โอ้ กูต้อง father สิ
โอ้เป็น father ด้วย
กู ให้กูเป็นผู้หญิงเลย
ทำไมไม่เป็นผู้หญิงอะ
What the fuck? Yeah ขึ้น ตอนนี้เราออกมาจากลิฟต์นะฮะ ลิฟต์ดูโสโครกมาก
ติปตัง
ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาเนี่ย โอ้โห <laughs> พัดลมมึงโคตรแรงเลยว่ะ
<laughs>
เกมนี้พัดลมแม่งแรงมากครับ เปิดเบอร์อะไรเนี่ย กูเปิดกูปรับได้ไหม
ถ้าปรับได้มึงเทพอะ
นี่ครับ นี่ รอบนี้อาจจะมีเพื่อนมาด้วยครับ มาคุยด้วยแต่ว่ารอบหน้าอาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังเลยเดี๋ยว
ผิดหวังผิดหวังอะไรเลย
แบบเล่นเดี่ยวๆ เห็นหน้าด้วยอะไรเงี้ย เออ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเมียมึงมาอยู่โอเค นี่กูยังมีตกจริตนิดๆ
พี่ตกใจ
แต่ฟัก โอ้ โถส้วมสะอาดจุง
พี่ดูอะไรโถ
เฮ้ย ชิต เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
กูตกใจด้วยเลย
เสียงแม่งดัง อ้าว
อ๋อ
ทำไมอยู่ๆโถส้วมกูก็เน่าขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย เก็บกระดาษก่อน อ๋อ หนังสือ หนังสือ
อืม
กระดาษ
ระวังนะเว้ยในห้องนั้นมีพลังงานบางอย่าง
ก็กูกลัวปะล่ะ
อ๋อไม่กลัวด้วยอ่ะ
หรือเปล่า
อย่าอย่าให้กูได้ยินเสียงตกใจมึงนะ
yes นี่ครับ ตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า อ่า สิ่งที่เรียกว่าไฟฉายอยู่นะครับ นี่ ตรงนี้มีขวานปักด้วย เก็บได้ เยี่ยม เก็บไป I inventory ครับ กดเจ็ดครับ เอ้ย มึงดูมึงออก <laughs> มึงออกแรงมากเลยเนาะ
<laughs> อืม
มึงดูออกแรงมากเลยว่ะ คือมึงสับขวานได้สุดยอดมาก
สับปุ๊บแล้วขวานใช้ไม่ได้เลย
ขวานแม่งปิว ซึ่งเกมนี้นะฮะ เป็นที่เขาเรียกกันว่าผีห้าบาทนะฮะ เกมห้าบาท แต่ก็หลอนได้ Shit what the fuck เรามาดูกันในโถส้วมนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เผื่อมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วพัดลมมันก็คงยัง เอ้ย ตกใจอะไรวะเนี่ย กูตกใจในสิ่งที่มันไม่ควรตกใจเนี่ย
<laughs> นั่นแหละดีแปลกแหวกแนวดี
อืม กูนึกว่าอะไรอยู่ข้างๆ กูตกใจหมด
อืม
โอ้ มีเพลงหลอนด้วยครับ
นั่นแหละ
เก็บ เฮ้ย กูไม่เล่นนะเว้ยเนี่ย เฮ้ย ไม่มาแล้ว กูต้องหาที่หนีที่เร็วที่สุด
<laughs> เนี่ยครับ
โอ้ย กูทางตรงด้วยชิบหาย โอ้ เสียงอะไรครับ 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 ใจเย็นๆนะครับ ผม ผมก็วัวเป็นนะฮะ What the fuck is this อ่า คุณหนึ่งครับ เกมนี้เขาให้ทำอะไรบ้างครับ
เกมนี้เขาให้เก็บอ่าไอชิ้นส่วนพวกกระดาษฮะ
แล้วไงครับ
เหมือนไอ
Slender Man นะ
Slender Man เห็นป่ะตรงขีดข้างบนตรงข้างซ้ายหรือข้างขวานี่แหละมันจะเป็นสีมันจะเป็นกลมๆสีเห็นป่ะต้องเก็บให้มันเป็นสีไอมันจะเปลี่ยนสีเรื่อยๆอ่ะไม่รู้ว่าเก็บสีไหนมันจะจบแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ
อ่า อ๋อ ถ้าเก็บเสียงชิวๆๆๆมันจะหายไปเว้ย
ใช่แล้วที่ไหนที่ไหนที่มันมีเสียงเพลงมีเสียงดนตรีก็ให้หาทั่วๆเพราะว่าที่นั่นมันจะมีกระดาษเขาว่าว่ามาอย่างงี้ฮะ
เฮ้ย มึงอย่าไฟแวบๆแวบๆอย่างงี้ดิกลัว มันต้องมีอะไรนะมันทั้งทางตรงเยอะๆอย่างงี้ด้วยวะ กูไม่ชอบเลยนะเว้ย
เกมนี้ไม่ง
กูไม่ชอบเลยวะโหโถส้วมมึงเน่ามาก ใครทำขี้ถล่มไว้เนี่ย เฮ้ย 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 ชิบหาย มาแล้วเหรอ เออ ใช่ เกมนี้มันถึงจะมาไม่ตกใจก็จริงฮะ แต่ว่าแม่งค่อยๆมาด้วยครับ กูกลัวอย่างเดียวคือเสียงมึงนะฮะ
อืม
โอเค มันหายไปแล้วครับ เฮ้ย ชิบหาย กูตกใจอะไรไหมครับ รู้ไหมครับ
ตัวเดียวนะครับ
ไฟ แม่ง เอ้ย ไฟหรืออะไรเนี่ยแหละ ฝ้าเพดานแม่งหล่นลงมา
โอ
มันคือสิ่งที่ตกใจมากกว่าที่ผีออกมาอีกฮะ
้
ผีมันออกมากูยังไม่ค่อย เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไฟแวบๆนี้กูสังหรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โห น้ำมึงไม่ล้างมากี่ปีเนี่ย เมื่อกี้กูยังเห็นใหม่ๆอยู่เลยฮะ
ครับ
เดี๋ยวฝาก อย่างเงียบสิพวก กูก็ตกใจเป็นเหมือนกัน
อืม
ไม่มีแล้วฮะ ไม่มีแล้วฮะ โอเค กระดาษ ต้องการกระดาษ ตรงนี้มีโต๊ะกินข้าวด้วยครับ เรามากินข้าวกันดีกว่า หนึ่งครับ
ครับผม
อย่างนี้ครับ บอกแล้ว
<laughs> อะไรก็สร้างบรรยากาศให้ไง
มึงไม่ต้องสร้างบรรยากาศให้กูขนาดนั้นก็ได้
<laughs>
ดูโถส้วมเน่า โอเค เก็บไป กูจะกลัวพ็อปที่แม่งตกลงมา หรือว่าจะมีอะไรปรากฏมากกว่าตอนนี้
อืม
โห แล้วเอ็กซเรย์นี่มันก็เสียงดังอย่างว่ายี ฝาก ห้องเดิมๆครับ เราเจอแต่ห้องเดิมๆ แล้วก็หน้าตาเหมือนเดิม
หน้าตาเหมือนเดิมด้วย
เฮ้ย ไม่สิพวกเสียงแบบนี้เราไม่เอานะ What the f
เจออะไรครับ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
วัด
เฮ้ย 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 กูหลบ กูหลบกด กูหลบก่อน ปิดไฟก่อน What the hell is this? โอ้
โอ้
เอ่อไฟทำไมรู้สึกว่าเหมือนมึงไม่เคยเติมถ่านเลย เฮ้ย
ไฟเติมทาน
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันปั่นป่วนไปหมดเลยครับ
อืม
มันช่างเป็นอะไรที่สมราคามาก ห้าบาท
โอ้โห
ถึงภาพมึงจะไม่สวยแต่ว่าสิ่งที่มึงทำกับกูนี่มึงมึงดูเลวมาก
<laughs>
เฮ้ย What the fuck
เป็นไงครับ
เฮ้ย เรียบร้อย
อะไร
เขาเอาวิญญาณกูไปได้แล้วครับ
กรรม
ฉากเมื่อกี้ยอมรับว่าขนลุกจริงๆ
ขนตูดลุก
เกมหนังสือครับต้องนะครับเก็บคุณพวกกันยางสุดท้ายก็ได้
จะมีคน
เก็บหวานครับ
อืม เพื่อฮะ
มันแก้อารมณ์กลัวไม่ได้เลยว่ะ เว้ย เอาแล้ว เอาแล้วครับ ท่านผู้ชม ดูเหมือนผมจะโอ้ยแต่ถูกทอดทิ้งนะครับ ตอนนี้ จิบหาย โอ้ยมาแล้วหนีก่อน จบแล้วครับชีวิตสกายหลุดไปแล้วครับ อ้าวกระดาษ เอาละครับ ในตรงนี้มัน เอ้ย What the fuck? No. No. Don't. No, don't. No, don't. No, don't. ติดต่อ ติดต่อ ชิตกูถูกทอดทิ้งหนึ่งอย่าทำอย่างนี้ ไอเน็ตบ้า ไอเน็ตบ้า
<laughs>
เมื่อกี้กูกูเจออะไร
เจออะไร
สิ่งที่แสนหลอนและน่ากลัว
กูก็จะแกล้งมึงสักหน่อย
เราไม่โคตรเงียบอะเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรนักหนาวะ อย่ายุ่งกับกูสักทีได้ไหมไอเสียงบ้าเนี่ย แถมเมื่อกี้ตอนที่มึงหลุดอะมึงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เป็นไร
ไอไฟนั้นแม่งหล่นลงมา
<laughs> ขี้สะดวกเอ้ยไม่ใช่
อย่าหลุดอีกนะหนึ่ง
โอเคโอเค
บอกเน็ตมึงด้วยอย่าหลุด เฮ้ย
อย่าหลุดนะเว้ยเน็ต
ไฟมึงอย่ากระพริบสิ กูรู้มันต้องมีอะไรไม่ดี กระดาษอยู่ในห้องน้ำไขไม่เอาทิชชู่มาทิ้งไว้ <laughs> พยายามจะยิงมุก
อย่าทำสบู่ตกนะ
พยายามจะยิงมุกฮะ แต่ว่า มันชุมันไม่ใช่ช่วยเลยอ่ะ กูยิงมุกไปแม่งก็ไม่ได้ช่วยให้กูดีขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้ย เสียงเพลงแบบนี้อีกแล้วฮะ
มุกมันแตกไง
เยี่ยม กูได้อะไรมาวะเนี่ย ยีศพเน่า
โอ้โห
แมงวันขึ้นเลยชิบหายกูไม่อยากเดินไปตรงใกล้ๆศพเลย กูกลัวที่สุดในโลก เฮ้ยนี่ไงกระดาษ
นึกว่ามึงชอบ
เอ้า
อ่า
ทำไมมันอยู่ในห้องนี้วะอ๋ออยู่ในห้องนี้ อืม
เจ๋งเจ๋งเจอแล้วกระดาษ
เสียงอย่างซุปเปอร์ไซย่า
งอ
เฮ้ยชิบหายรถเข็นนี่เข็นเองได้
อ๋อ
อ้าวนี่ของกูนี่ว่ะรถเข็นนี่เฮ้ยมาแล้ว กูไม่น่าไปเล่นกับรถเข็นเลย โอ้โอ้โอ้หนึ่ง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  หนึ่งเอ้ยโอ้ยไม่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  ชิต เอ้ย โอ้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 ย หนึ่ง หนึ่ง โอ้ยอีกแล้วครับ มันไม่ดีเลยฮะผมไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย เปิดประตูดีกว่า เปิดดิเฮ้ยกูไม่จะยืนนาน นานไง รอบสองครับ มันยังมีก๊อกสองครับ
คุณลา
ก๊อกแรกกูก็จะตายแล้วครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อืมอืม
Oh my god
โอ้ my fucking god
เฮ้ยอีกแล้วไฟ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  เฮ้ย เฮ้ย เอา
ทำไมฮะ
เวรกรรมกูตกหลุมพราง
กรรม
โอเค ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเลยกัน
<laughs>
ชีวิตผมมันจบแล้วบายครับ
อ๋อ
ไว้วันหลังจะมาเล่นให้จบ